จริงๆเนี่ยเรายุบสภาเดือนมีนานะครับ
พฤษภา
แล้วก็เลือกตั้งเดือนพฤษภาตอนนี้สามเดือนกว่าแล้วนะครับนั้นก็จริงๆก็
เออ เออ เพิ่งได้นายก
อาจจะเป็นเวลาประมาณห้าเดือนที่เรามีรัฐบาลรักษาการ
อืม
แล้วก็ไม่มีรัฐบาลตัวจริงสักทีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ข้อดีก็คือว่าในที่สุดเราก็มีรัฐบาลสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะครับ ต้องแถลงนโยบายนะก็จะบอกว่าจะทำอะไรใช่ไหมครับอันที่สองคือต้องรีบนะครับไปจัดการกับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
อา อา ค่ะ อา
ผมได้เงินมาสิ่งที่ผมจะจะใช้จ่ายก็คงไปที่ร้านค้าปลีกแน่ๆนะครับทีนี้มามาเทียบกันในแง่ของของตัว policies เนี่ยเราไปเทียบกับช่วงของรัฐบาลเพื่อไทย กับรัฐบาลก่อนหน้านี้ครับไปเทียบกับพวก
อา
co-payment หรือคนละครึ่ง
อา
จริงๆแล้วผมว่า
ค่ะ
โปรโมชั่นอันนี้ไอ้หมื่นบาท digital token เนี่ยมันมี spending impact ผมว่ามันน่าจะมากกว่า เพราะว่า ด้วยความที่เราคิดว่าพอได้เงินมาหมื่นหนึ่งมันไม่ได้เป็นเงินยิบย่อยเหมือนอย่างได้ co-pay เพราะนั้นผมว่า spending มันจะก้าวข้ามจาก เอฟ แอนด์ บี ไอ้ food and beverage หรืออาหารกับเครื่องดื่มเนี่ยมันคงขยับขึ้นไปเป็นของที่ไม่ใช่บริโภครายวันก็อาจจะกลายไปเป็นถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก
อืม อา
มือถือหรือแม้แต่ของแต่งบ้าน
อืมพวกนี้
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าคนที่จะ benefit มันไม่ได้จบแค่ Makro ละ มันจะกลายไปเป็นอย่างเมื่อกี้ที่บอกก็จะมี global ดูโฮมแล้วก็พวกไทยวัสดุ ถ้า scheme ออกมาบอกเอ้ยสี่กิโลต่างจังหวัด มันร้านค้ามันน้อย งั้นให้ modern trade ด้วยดีกว่า
อ๋อ
ทีนี้คนที่จะ benefit ก็จะเปลี่ยนไปอีก มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นคนที่มี
ค่ะ
coverage เยอะ ซึ่ง
อืม
อาจจะกลายไปเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ไปเลยเพราะว่าเฮ้ยแน่ๆ
อืม
หาร้านสะดวกซื้อง่ายกว่า หาร้าน
อา
store ขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องดูในรายละเอียด เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราดูโดยรวมเนี่ยผมว่า in sum เนี่ยเราบอกว่าข้อหนึ่ง benefit แน่ๆ แต่ว่าข้อสองเนี่ยใครจะ benefit โดยตรง หรือใครจะเป็น indirect benefit คงต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เอ่อ modern trade จะใช้ได้หรือเปล่า
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
คุณผู้ชมคะ ที่นี้ก็มีความพิเศษอีกแล้วนะคะ มีแขกถึงสองท่านเลยมาเยือนรายการจับเข่าคุยหุ้นนะคะ วันนี้เราจะมาชำแหละนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยกัน มาพบกับท่านแรกเลยนะคะ ผู้ดำเนินรายการเพื่อนบ้านนะคะ เศรษฐกิจนอกกราฟค่ะ ดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัย หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรค่ะ ส่วนท่านที่สองนะคะ นักวิเคราะห์หุ้นกลุ่มค้าปลีกของเราคุณศิริชัย โฉลกพันธ์รัตน์ค่ะ ขอเริ่มภาพกว้างกับดร.นาก่อนเลยว่าเราอาจจะลืมลืมไปแล้วมานานเหลือเกินว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงกับนโยบายเศรษฐกิจอะไรบ้างนโยบายเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ่า ครับ ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเอ่อตอนนี้เรามีรัฐบาลเสียทีนะครับหลังจากที่
อ่าใช่รอมานานมากเราเราเลือกตั้งกันไปตอนไหนคะพฤษภา
โอ้ จริงๆเนี่ยเรา ยุบสภาเดือนมีนานะครับแล้วก็เลือกตั้งเดือนพฤษภาตอนนี้สามเดือนกว่าแล้วนะครับนั้นก็จริงๆก็
เออ เออ เพิ่งได้นายก
อาจจะเป็นเวลาประมาณห้าเดือนที่เรามีรัฐบาลรักษาการแล้วก็ไม่มีรัฐบาลตัวจริงสักทีนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ข้อดีก็คือว่าในที่สุดเราก็มีรัฐบาลใช่ไหมฮะ
อามันก็ลดความเสี่ยงเรื่อง เรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองไปแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ไทม์ไลน์หลังจากนี้นะครับก็คงจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับตอนนี้เราได้รายชื่อคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับแต่ว่า
อืม อืม
สิ่งต่อไปที่เราต้องรอฟังก็คือรอฟังตัวการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของตัวรัฐบาล
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีการประชุมครม.นัดแรกซึ่งตรงนั้นก็จะบอกว่านั่นแหละคือเป็นจุดที่รัฐบาลใหม่เนี่ยเข้าทำงานอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งก็อาจจะใช้เวลาอีกสัก
เริ่มต้น อาอืม
สองถึงสาม สัปดาห์
อืม โอเค
ก็นานนะทั้งหมด <laughs> กลายเป็นหกเดือนที่เราที่เรามีรัฐบาลรักษาการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอนนี้คนก็จะจับตาดูนะครับ
เออ ใช่ เออ นั่นสิคะอืม ใช่ ก็จะทำอะไรก่อน
สิ่งแรกๆอ่าใช่ครับสองสองสองประเด็นประเด็นแรกคือสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะครับต้องแถลงนโยบายนะก็จะบอกว่าจะทำอะไรใช่ไหมครับอันที่สองคือต้องรีบนะครับไปจัดการกับร่างพระราชพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
อาๆค่ะ อา
เพราะอันนี้เราก็ดีเลย์มานานมากนะครับจริงๆเนี่ยปีงบประมาณเนี่ยเริ่มเดือนตุลานะฮะ
เออใช่ ค่ะ
อันนี้เราจะขึ้นเดือนกันยาแล้ว
ยังไม่มาเลยไอ้ตัว
ยังไม่ได้เริ่ม
พรบ
ยังไม่ได้เริ่มนับหนึ่งในในยะหนึ่งนะครับแน่นอนว่ารัฐบาลใหม่มาหลังจากแถลงนโยบายแล้วก็ต้องมานั่งดูบัตเจตนี่แหละว่าเฮ้ยเรา
เออๆต้องรีบผ่านอันนี้ค่ะ
มีงบประมาณเพียงพอจะจะจัดสรรงบประมาณใหม่ยังไง
อืม อืม
ซึ่งกระบวนการนี้ใช้เวลาอีกสัก สองถึงสาม เดือน
โอ้
ในการที่ต้องรีวิวว่าแต่ละกระทรวงงบประมาณที่รัฐบาลที่แล้วเตรียมไว้เนี่ย
เออ ตรงไหมเออ
ถูกต้องไหมหรือต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอทำเสร็จปุ๊บเอาเข้าสภาอีกสักสามเดือน
เออใช่
เจอกันนู่นครับมีนามีนามีนาเมษาเพราะ
ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเออครึ่งหนึ่งของปีงบประมาณ
อะไร อะไรที่พูดกันระหว่างเนี้ยก็ก็ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับงั้นถามว่าไอ้เรื่องนโยบายอะไรที่ที่เขาน่าจะเอามาใช้ใช่ไหมถ้าเกิดเราเราฟังดู
อืม อืม
คำแถลงของพรรคร่วมรัฐบาลก่อนที่จะมีการโหวตนายกโหวตคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับก็ที่เห็นนะครับก็เป็นนโยบายสักประมาณสักแปดเรื่อง
ค่ะ โอ้
นะครับแล้วก็คิดว่าตัวที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต
ใช่ ทุกคนฮือฮามาก
อ่านี่
อยากได้เร็ว
นี่ผมเริ่มเริ่มคิดแล้วนะเดี๋ยวได้หมื่นบาทจะไปเริ่มอะไรดี
ๆ <chuckles> เอาไปทำอะไร
ใช่ไหม คนเริ่มจะเอ่อคึกคื้นกันแล้วนะครับแต่เราไปดูอาจจะเพิ่งจบตรงนี้ก่อน
ใช่ๆ ค่ะ อืม
ดิจิทัลวอลเล็ตเดี๋ยวเรากลับมาคุยดิจิทัลวอลเล็ตแต่ว่านโยบายอื่นๆอย่างเช่นอะไรฮะที่ปฏิรูปที่ดินทำกิน
อาใช่ อา
อ่าใช่ไหมฮะ
อา ๆ
ประเด็นเรื่องของค่าใช้จ่ายพูดถึงการจะลดราคาน้ำมันทันทีลดค่าไฟทันทีใช่ไหมอันนี้ก็จะเดี๋ยวก็คงจะรีบทำ
เออใช่ๆค่ะ
นะครับ มีการพูดถึง ค่าจ้างขั้นต่ำ
อา
นะฮะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำในปีแรกนะครับแต่บอกว่าจะทำให้เศรษฐกิจโตนะครับแล้วค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยน่าจะเป็นหกร้อยบาทในอีกสี่ปีข้างหน้า
อืม อ๋อ โอเค
นะก็คือคงจะไม่ได้แบบอยู่ดีปรับขึ้นทีเดียวใช่ไหมฮะพูดถึงเงินเดือนปริญญาตรี
ไม่ได้พรวดพราดขึ้นเลยค่ะ
สองหมื่นห้าพัน ก็เหมือนกันไม่ได้จะบังคับอะไรแต่ว่า
เลย
เศรษฐกิจน่าจะโตเพียงพอที่ทำให้ เงินเดือนในตอนอีกสักสี่ปีเนี่ยไปถึงแถวๆนั้น
อืม
นะครับมีการพูดถึงการเกณฑ์ทหารอย่างสมัครใจ
อา
สมัครใช่ไหมฮะเรื่องของการเพิ่มราคาสินทรัพย์ราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับประเด็นเรื่องของปัญหาชายแดนใต้นะครับประเด็นเรื่องของ
อืม ๆ
กัญชาเพื่อการแพทย์นะครับ
เออกัญชาใช่ใช่
มีการพูดถึงการทางการเมืองและมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรพวกนี้นะสังเกตก็คือนโยบายเนี่ยอาจจะมองว่าเรายังไม่รู้ว่าอะไรจะเป็น
อืม อ่าอ่า
specific ใช่ไหมครับอย่างเช่นพืชผลทางการเกษตรเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงใช่ไหมครับแต่ว่าตัวชัดๆเลยเนี่ย
เออใช่มันกว้างมาก อืม อืม
คือ Digital Wallet
หนึ่งหมื่นบาทมาแล้ว
หนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมครับงั้น
เออโอเคงั้นเข้ามาเลยว่าหนึ่งหมื่นบาทข้อดีข้อเสียเป็นยังไงแล้วคำถามยอดฮิตคือจะเอาเงินจากไหน
อ่าใช่ครับ
มา
เนี่ยอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าไอ้การที่เราคุยกันวันนี้นะครับก็ยังไม่มีรายละเอียดที่ที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเรารู้ข้อหลักๆที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอตอนหาเสียงนะครับแล้วอาจจะมีการขยายความเพิ่มเติมนะครับ
อืมอืม ค่ะ
ข้อที่บอกคือว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ถ้าอายุสิบหกขึ้นไป
สำหรับทุกคน ใช่ซึ่งก็จะมีประมาณสักห้าสิบห้าล้านคน
เออ อืมอืม
งั้นคูณง่ายๆเนี่ยต้นทุนเนี่ยประมาณสัก ห้าแสนห้าหมื่น ล้าน โอ้เยอะนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นล้านแล้วก็มีข้อจำกัดด้วยนะครับว่าจะต้องใช้ภายในระยะรัศมีสี่กิโลเมตรจาก
เออ เออ อืม
ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะผมไม่แน่ใจว่าทะเบียนบ้านนี้มี จี โอ แบบ จี พี เอส location mark ไว้หรือยังนะครับหรือว่าต้องทำอะไรหรือเปล่านะฮะ
เออสี่กิโล อืม อืม
อันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวคงต้องมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของรายละเอียดแล้วก็ต้องใช้ภายในหกเดือน
นั่นสิคะ อืม อ่าโอเค
ใช่ไหมฮะ นัยยะเนี่ยนะครับก็บอกว่าเพื่อที่จะบอกว่าเป็นการเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ไอการจำกัดเวลาเวลาเนี่ยก็เพื่อว่าคุณเอาตังค์ไปเนี่ยคุณต้องรีบไปใช้นะ
อืม
ไม่ใช่เอาไปแล้วไปเก็บไว้อะไรเงี้ยซึ่งมันจะไม่ทำให้เศรษฐกิจหมุนไอ้สี่กิโลเนี่ยก็นัยยะเพื่อเป็นการ
อ่า
สนับสนุนธุรกิจท้องถิ่นธุรกิจชุมชน
รายย่อยเออเล็กๆอ่า
ใช่ไหมฮะแต่ว่าสมมติผมอยู่สุขุมวิทนี้ก็รายใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ โอ้ <laughs> มีแต่ห้างนะ
มีแต่ห้างใช่ไหมงั้นมันก็มีความ
เออ อืมมันใช่เหลื่อมล้ำกันนะเออ
ไม่เท่าเทียมกันในระดับหนึ่งว่าเอ๊ะคนคนในกรุงก็ไปซื้อห้างได้คนต่างจังหวัด
ใช่ คนต่างจังหวัดคนอยู่ไกลๆอย่างนี้ทำยังไงเออ
อ่างั้นผมว่าเงื่อนเงื่อนไขก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งปรับบ้างแต่ว่าประเด็นสำคัญคือมันจะมายังไงเพราะ
ปรับบ้าง เออเอาเงินมาจากไหน
เอาเงินมาจากไหน
เออห้าหมื่น
นะครับเพราะมันใหญ่ขนาดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ จี ดี พี นะครับ
อืม
แล้วประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณโอ้มัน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 ใหญ่ค่อนข้างมากใช่ไหมครับซึ่งวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบ
อื ม อืม
นะเพราะว่าถ้าเราไปไล่ดูเนี่ยนะครับเอ่อมันมีต้องใช้ว่าข้อจำกัดทางการคลังเต็มไปหมดเลย
อืม
ที่อาจจะทำให้การทำท่าปกติเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆ
โอ้
นะลองนึกภาพนะครับข้อจำกัดข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับคือแต่ละปีเนี่ยพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะเนี่ยบอกว่าเราขาดดุลได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีบวกด้วยอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายคืนต้นเงินกู้
อืม
คิดไปคิดมาเนี่ยก็คือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครึ่งของ จี ดี พี หรือบวกนิดหน่อยสามจุดหกสามจุดเจ็ด
อืมอืม
นะครับแต่งบประมาณที่รัฐบาลนี้รับมาเนี่ยนะครับแล้วก็กำลังจะต้องมีการ revise เนี่ย
ผ่านอ่า
บอกว่าเราจะขาดดุล
ถึงแล้ว
สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้ว
โอ้ย
แปลว่าอะไร
เหลือที่อีกนิดตีดเดียว
แปลว่ากรอบคุณเนี่ย สามจุดหก สามจุดเจ็ด วันนี้คุณตั้งไว้สามแล้วเนี่ย
อืม
นะครับแล้วคุณจะโยนมาอีกสามเนี่ย
อืมเป็นไปได้ยังไง
เราต้องไป หักลบตัดงบประมาณอื่นๆทิ้งหรือเปล่า
เออ
หรือจะต้องไปเพิ่มรายได้หรือจะเอามายังไงซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบใช่ไหมครับเอ๊ะจะใช้แบงก์รัฐแทนได้ไหมนะอย่างทำแบบจำนำข้าวเอาธกสมาจายไปก่อนเดี๋ยวรัฐชดเชยทีหลัง
อืม อืม อ่าเออเออเออ เออ่ อืม
วันนี้กรอบของเอ่อภาระของทางการคลังที่ทำผ่านรัฐวิสาหกิจก็ตึงเหมือนกัน
ค่ะ อ๋ออืม
กรอบเหลือ เป็นหลักหมื่นล้าน
โอ้ไม่พอ
นะครับงั้นก็ทำลำบากเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ แต่ถามว่าจริงๆเมืองไทยทำได้ไหมผมว่ายังพอทำได้เพราะว่าระดับหนี้สาธารณะเราเนี่ยประมาณสัก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี กรอบเราอยู่ เจ็ดสิบ
อ๋อโอเคมีที่
ใช่ไหมครับงั้นยังพอใส่พวกนี้ได้แต่ว่าเหมาะสมดีที่สุดคุ้มค่าหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็น
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งละ
อีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่า อ่ะถ้าเกิดทำขึ้นมาได้ยังนึกไม่ยังนึกไม่ค่อยออกนะครับหลายคนเริ่มบอกว่าต้องมีวิธีครีเอทีฟกว่านั้นไหมจะหลบหรือว่า เลี่ยงการ
เออ
ชนกำแพงหรือว่าข้อจำกัดพวกนี้ยังไงก็ก็แล้วแต่นะครับผมเชื่อว่านโยบายเนี่ยน่าจะมา
อืม
เพราะว่าเป็นนโยบายเรือธงแล้วน่าจะเป็นน่โยบายที่ชัดเจนที่สุดของของพรรคนี้แต่ว่าจะมารูปแบบไหนจะมาสเกลนี้หรือเปล่าหรือจะถูกไดลูทออกไปเดี๋ยวก็คงถกเถียงกันใช่ไหมครับแต่
ใช ใช่ อื ม
Impact เนี่ยนะครับ
อืม
ระยะต้นเนี่ยนะครับแน่นอนไปเร่งให้เกิดการบริโภคในประเทศแน่ๆ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าอยู่ดีๆคนได้ตังค์ขึ้นมาเนี่ยต้องเอาไปใช้เพราะฉะนั้น
ต้องใช้จ่ายอ่า
ธุรกิจค้าปลีกค้าส่งธุรกิจโรงแรมร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็คงก็คงได้ประโยชน์แต่ว่าอันนี้ก็ต้องรอเงื่อนไขนะครับเพราะวันนี้เราไม่ได้ยินเงื่อนไขเหมือนกันว่าใช้อะไรได้ใช้อะไรไม่ได้
มันใช้ได้ไหมเออมันซื้อของได้อย่างเดียวหรือมันซื้อแบบบริการอะไรพวกนี้ได้ไหม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เป็นค้าปลีกค้าส่งโรงแรมร้านอาหารอะไรต่างๆก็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 แล้วแต่ว่าว่าข้อจำกัดที่ตรงเอ๊ะ
ค่ะ ได้หรือเปล่า
ธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจขนาดเล็กว่าว่ากันไปนะครับ
เออค่ะ
แต่ผลกระทบต่อ จี ดี พี เนี่ยนะครับก็อาจจะมี การถกเถียงกันอยู่พอสมควรว่าผลกระทบจริงๆจะเป็นยังไง
อืม อืม
นะเพราะว่ามีคนพูดถึง concept คำว่า fiscal multiplier
อ่า
นะตัวคูณทางการคลัง
อ่า
คำถามคือเราใส่ตังค์เข้าไปร้อยบาทเนี่ย
อืม
จี ดี พี จะเพิ่มเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งเราเคยได้ยินแบบห้าเท่าว่าใส่ร้อยบาทจะกลายเป็นห้าร้อยเปล่า
เออ ห้าร้อยอ๋อ
ใช่ไหมฮะแต่ว่า สิ่งที่เราไปดูตามมาเนี่ยก็คือการแจกเงินเนี่ยนะครับทางหลักเศรษฐศาสตร์ก็เรียกว่า fiscal transfer หรือเงินโอนภาครัฐ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ย multiplier มันต่ำแล้วอาจจะต่ำกว่าหนึ่งด้วย
โอ้ โอ
คือแปลว่าใส่ไปร้อยเนี่ย
้
จี ดี พี อาจจะไม่เพิ่มเท่ากับหนึ่งร้อยด้วยซ้ำ
อืมฟังดูไม่คุ้มนะ
เฮ้ยจะถามว่า เอ๊ะมันหายไปไหนใช่ไหมคือการใช้จ่ายเนี่ยอาจจะใช้เต็มนะแต่ว่า
เออ เออ ค่ะ
จี ดี พี ที่เพิ่มเนี่ยอาจจะเพิ่มไม่ถึงสามสาเหตุนะครับสาเหตุที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือการให้ตังไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเกิดการใช้จ่ายใหม่ตลอดเวลา
อืม อืม อืม
นะครับยกตัวอย่างเนี่ยสมมติพี่ดาใช้ เดือนละหมื่นบาทอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
อยู่ดีมีคนเอาเงินมาให้หมื่นหนึ่ง
อืม
นะบอกโอ้ก็ดีสิก็เอาหมื่นบาทไปใช้แล้วถามว่าเดือนนั้นจะใช้เท่าไหร่
เออ อืม
สมมติใช้กลายเป็นหมื่นห้า
ก็ใช้ใช้ เออก็เพิ่มขึ้นมาจากปกติแค่ห้าพันอ่าไม่ได้เพิ่มมาทั้งหมื่นหนึ่ง
ใช่ไอ้ห้าพันนั่นแหละคือการใช้จ่ายใหม่ ใช่ไหมฮะยกเว้นว่าเฮ้ยหมื่นเดิมก็ใช้แล้ว
เออ เออแล้วไอ้หมื่นหนึ่งก็ใช้อีก
ได้มาอีกหมื่นก็ใช้หมื่นอ่ะอันเนี้ยจะทำให้การใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหนึ่งหนึ่งเท่าใช่ไหมครับ
อ่าแต่คนแบบนี้ไม่ค่อยเยอะ
ไม่แน่ใจแต่ใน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 ทางเวลาเราไปดูข้อมูลเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้น
<laughs> ไม่ เออเออ
ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับก็คือมันอาจจะลีกออกไปหรือรั่วออกไปตามการนำเข้า ยกตัวอย่างสมมติได้ไปหมื่นหนึ่ง
อืม
ให้ดาวไปซื้อมือถือ
เออ ก็ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านเรานะเออเออ
อ้าว การใช้จ่ายหมื่นหนึ่งจริงนะ ใช่ไหมแต่ว่าในประเทศอาจจะได้แค่พันเดียว
เออใช่
เพราะเก้าพันเป็นต้นทุนที่ต้องนำเข้ามา
ไปไปหมดเออ จะ Apple หรือ Samsung ก็แล้วแต่อืม
อ่าฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมีการหมุนจริงก็เถอะนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้หมุนในประเทศทั้งหมดทั้งทั้งทั้งร้อยบาท
อืม
อันที่สามเนี่ยอาจจะมีการขอยืม demand ในอนาคตหรือการเลื่อน demand ออกไป
อื
ยกตัวอย่างบอกว่าให้ใช้ไปในหกเดือนใช่ไหม
ม อืม
วิ่งจะหมดหกเดือนแล้วทำไงดี
อืม
วิ่งไปหน้าบ้านซื้อสบู่ยาสีฟันยาสระผมมาตุนเอาไว้ เดือนเดือนซื้อเยอะในเดือนที่หกเดือนที่เจ็ดเดือนที่แปดไม่ต้องซื้อแล้ว
อา ไม่ซื้ออ๋อโอ
ไม่ซื้อเลย
แล้วมันก็มีการคืนกลับไปอย่างนั้นโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะมองว่าเวลามีเงินโอนภาครัฐหรือการแจกเงินเนี่ยนะครับผลกระทบต่อ
เค
จี ดี พี เนี่ยอาจจะน้อยกว่าหนึ่ง
อืม
งั้นเราก็อาจจะมองว่าการใช้จ่ายอาจจะคึกคื้น มีใช้จ่ายมากขึ้นจริงแต่ผลกระทบต่อ
อืม
จี ดี พี เนี่ยอาจจะแค่ประมาณสักจุดห้าจุดสี่เช่นใส่ไปสามอาจจะได้ต่อ
อืม
จี ดี พี สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งจุดสอง
หนึ่ง
หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าจะเป็นการประเมินในแง่ของผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
อืมอืม อืม โอเค ทีนี้ต้องมาเลยต้องมาถามลงมาถามถึง อ่า อุตสาหกรรมค้าปลีกที่คิดว่าน่าจะได้รับผลกระทบ เอ่อ น่าจะได้รับอานิสงส์มากที่สุดและคุณป้อมเป็นยังไงสำหรับไอ้ตัว Digital Wallet เนี่ย
จริงๆผมว่าน่าจะเหมือนอย่างที่ที่ดรนาพูดเลยครับคือ
ค่ะ
แน่ๆผมได้เงินมาสิ่งที่ผมจะจะใช้จ่ายก็คงไปที่ร้านค้าปลีกแน่ๆนะครับทีนี้มามาเทียบกันในแง่ของของตัว policies เนี่ยเราไปเทียบกับช่วงของรัฐบาลเพื่อไทย กับรัฐบาลก่อนหน้านี้ครับไปเทียบกับพวก
อ่า
co-payment หรือคนละครึ่งจริงๆแล้วผมว่า
อ่า ค่ะ
โปรโมชั่นอันนี้ไอ้หมื่นบาท digital token เนี่ยมันมี spending impact ผมว่ามันน่าจะมากกว่าเพราะว่าหลักๆมีอยู่ประมาณสักสามเรื่องผมว่าข้อที่หนึ่งก็ถ้าเกิดเราดูในแง่ของจำนวนปริมาณคนที่จะเข้าไปในโปรแกรมอันนี้มันเยอะกว่าแน่ๆคือประมาณสักห้าสิบห้าล้านอย่างที่ดรพูดนะครับแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยถ้าเกิดเราดูในแง่ของตัวเงินที่ได้เนี่ยเราเราย้อนกลับหลังกลับไปดูตอนโคเปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขารัฐบาลจะจ่ายคร่าวๆนะห้ารอบเนี่ยห้าเฟสเนี่ยมันอยู่ประมาณสักแปดร้อยถึง
อืม
สามพัน คือถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาทนั่นคือช่วงระยะเวลาสองปีแต่อันเนี้ยถ้าหมื่นหนึ่งปุ๊บพี่ได้ใช้กำหนดระยะเวลาเมื่อกี้หกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะกระตุ้นให้คนใช้ได้มากขึ้น
อืม หกเดือนอืม อืม
นะครับแล้วก็ทีนี้อันนี้อันนึงที่เราไม่แน่ใจซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นคำถามใหญ่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยสรุปแหละว่า consumption มันดีขึ้นก็คือระยะ ที่สามารถใช้ได้คือตอนนี้สี่กิโลเมตรก็คงต้องกลับไปดูว่าสุดท้ายมันจะใช้กับอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ก็อาจจะต้องแบ่งเป็นสอง scenario ผมว่า scenario ที่หนึ่งเนี่ยถ้าใช้ได้สี่กิโลเมตรเฉพาะร้านค้าปลีกที่เป็นโชห่วย
อ่า
ผมว่าอันนี้เราก็อาจจะบอกว่าโอเคมันคงไม่ได้ต่างกับ co-payment รอบที่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่จะ benefit ก็คงเป็นร้านค้า modern trade ที่เป็นขนาดใหญ่อย่าง
อ่าค้าส่ง
ค้าส่งอย่างแมคโครหรือแม้แต่พวกไฮเปอร์มาร์เก็ตหรืออาจจะรวมถึงพวกสยามโกลบอลหรือดูโฮมหรือไทยวัสดุเพราะว่าพอโชห่วยมาลูกค้ามาซื้อของจากโชห่วยโชห่วยก็ต้องหาของไปเติม
อืม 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 ก็ต้องตุนแหละ ก็ต้องไปซื้อจาก
แล้วทีนี้รอบนี้เนี่ยด้วยความที่เราคิดว่าพอได้เงินมาหมื่นหนึ่งมันไม่ได้เป็นเงินยิบย่อยเหมือนอย่างได้โคเปเพราะนั้นผมว่า spending มันจะก้าวข้าม จาก เอฟ แอนด์ บี ไอ้ Food and Beverage หรืออาหารกับเครื่องดื่มเนี่ยมันคงขยับขึ้นไปเป็นของที่ไม่ใช่บริโภครายวันก็อาจจะกลายไปเป็นถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก
อืม อ่า
มือถือหรือแม้แต่ของแต่งบ้าน
อืมพวกนี้
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าคนที่จะ benefit มันไม่ได้จบแค่แมคโครละ มันจะกลายไปเป็นอย่างเมื่อกี้ที่บอกก็จะมี global ดูโฮมแล้วก็พวกไทยวัสดุ
อืม
แต่นี้ข้อที่สองครับ สมมุติถ้าถ้าถ้า scheme ออกมาบอกเอ้ยสี่กิโลต่างจังหวัด มันร้านค้ามันน้อย งั้นให้ modern trade ด้วยดีกว่า
โอ้
ทีนี้คนที่จะ benefit ก็จะเปลี่ยนไปอีก มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นคนที่มี
ค่ะ
coverage เยอะ ซึ่ง
อืม
อาจจะกลายไปเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ไปเลยเพราะว่าเฮ้ยแน่ๆ
อืม
หาร้านสะดวกซื้อง่ายกว่า หาร้าน
อ่า
store ขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องดูในรายละเอียด เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราดูโดยรวมเนี่ยผมว่า in sum เนี่ยเราบอกว่าข้อหนึ่ง benefit แน่ๆ แต่ว่าข้อสองเนี่ยใครจะ benefit โดยตรง หรือใครจะเป็น indirect benefit คงต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย modern trade จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ
อืมอืมเอ่อทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งนโยบายที่เรามีพูดกันไปก็คือเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำเอ่อสำหรับค้าปลีกเป็นยังไงคุณป้อมเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำมันมันมีทั้งบวกและลบนะก็คือค่าเอ่อแรงงานที่ค้าปลีกใช้เองหรือว่าถ้าค่าแรงขึ้นแล้วคนมีเงินมากขึ้นไปจับจ่ายใช้สอย
จริงๆ ผมว่าคนส่วนใหญ่ในในตลาดหุ้นเราก็จะบอกว่าเฮ้ย minimum wage มันไม่ดี เพราะว่าถ้าเรามองในแง่ของ
อืม
corporate คนก็จะมองในเรื่องของต้นทุนอย่างเดียวก็บอกเอ้ยเดี๋ยวค่าแรงขึ้นค้าปลีกโดนแน่ๆ แล้วถ้าเกิดเราดูในแง่ของ เอส จี แอนด์ เอ หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับพวก minimum wage เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ to sales เนี่ยเราก็จะบอกว่าอุ้ยคนที่โดนเยอะสุดคือ ซี พี โอ เพราะว่าไอ้พวกค่าแรงที่เป็นค่าแรงรายวันเนี่ย
แรงงานเยอะโอ้
ต่อเซลล์เนี่ยมันสูงที่สุดประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ของเซลล์เพราะฉะนั้นอาจจะขึ้นเยอะก็อันนี้ก็โดนเยอะ แต่ผมว่าอย่างที่พี่ดาบอกครับในความเป็นจริงคือพอเงินมันเยอะขึ้นในฐานะที่ผมได้ minimum wage สูงขึ้นเนี่ยผมว่ามัน ก็มีอีกมุมหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือเราก็บอกว่าเอ้ย รายได้สูงขึ้นแล้วเราไปทำอะไรรายได้สูงขึ้นแล้วก็กินเยอะขึ้นครับถ้าเราไปดูในแง่ของตัว private consumption กับ minimum wage เราก็จะเห็นว่ามันมี correlation แหละ คืออย่างในช่วงปี สองพันสิบสอง สิบสาม ที่มีการปรับราคาเอ้ยปรับรายได้ขั้นต่ำขึ้นเนี่ยเป็นสามร้อยบาทเราจะเห็นว่า private consumption ก็กระโดดขึ้นมาด้วยเหมือนกัน อาจจะลงไปดูมากกว่านั้นอีกหน่อยครับบอกเอ้ยแล้วเขาไปใช้กับอะไรก็บอกโอเคมันขึ้นรายวันเนี่ยขึ้นมาประมาณสักห้าสิบบาทร้อยบาทต่อคนต่อวันเนี่ย spending มันก็คงกลับไปเหมือนเดิมครับคืออาหารกับเครื่องดื่มซึ่งถ้าเกิดเราไปดูข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัว เอฟ แอนด์ บี เนี่ย spending เนี่ยปรากฏว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาในช่วงตอนที่เขาปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเนี่ย เอฟ แอนด์ บี ขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าคนก็กลายเป็นไป consume มากขึ้น trade up คือหมายถึงไปกินของกินที่ดีขึ้นมันก็เลยกลับมาเป็นในกลุ่มของ grocery hypermarket convenience store รวมถึงค้าส่งอย่างแมคโครด้วย ก็อาจจะมีคำถามตอบว่าโอเคถ้าความเสี่ยงอ่ะปรับ minimum wage ขึ้นเอ๊ะต้นทุนการผลิตขึ้น เงินเฟ้อมาหรือเปล่า inflation มาหรือเปล่าซึ่ง
อื มอืมอืม
มันก็มีแหละซึ่งผมว่าสุดท้ายเนี่ย vendor ก็คงจะบอกว่าเอ้ยผมทนไม่ไหวแล้วผมขอ pass on คือปรับราคาสินค้าของตัวเองขึ้น ก็ไปดูอีกอันหนึ่งมันก็จะมี benefit เหมือนกันคือการปรับราคาถ้าปรับเยอะผมอาจจะ sensitive แต่ถ้าปรับน้อยผมอาจจะไม่ sensitive เพราะนั้นเราก็เลยไปดูในแง่ของยอดขายอัตราการเติบโตของยอดขายของ ซี พี All ต่อลูกค้าหนึ่งคนหรือเราเรียกว่า ticket size
อืม
เราก็จะเห็นว่า ticket size เนี่ย spending เนี่ยมันล้อกันกับ ซี พี ไอ เลยหรือล้อกันกับ inflation เลยคือหมายความว่าพอ inflation ขึ้น ซี พี All ปรับราคาขึ้นลูกค้าก็ซื้อมากขึ้นลูกค้าไม่บ่นด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าการปรับราคาขึ้นของ เซเว่น ด้วยความที่มันเป็น convenience store ขนาดเล็ก ticket size ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยปรับขึ้นหนึ่งบาทคนไม่ sensitive แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันเยอะมากอย่างอย่างแซนด์วิชที่ผมซื้อยี่สิบสองบาทปรับขึ้นสองบาท นั่นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลูกค้าคงไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะฉะนั้น
อืม
โดยรวมเนี่ย minimum wage มัน มันมีข้อดีข้อเสียแต่ถ้าเกิดเราดูโดยรวมถามว่า ซี พี All เมื่อกี้บอกเอ้ยข้อดีก็คือยอดขายขึ้นต้นทุนขึ้นแล้ว net net มันดีไหมก็บอกว่าย้อนหลังกลับไปช่วงนั้นครับสองพันสิบสองถึงสองพันสิบสี่เนี่ย same store sales หรือยอดขายของ store เดียวกันเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมันโตขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อปีเทียบกับ ก่อนที่จะมีการปรับราคาค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยตอนนั้นมันโต สี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
หรือเราพูดถึงในแง่ของตัวกำไรจากผลประกอบการหรือ อี บิท margin เนี่ย อี บิท margin ในช่วงสามปีช่วงนั้นนะครับมันขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลย
อืม
เพราะว่านี่แหละเพราะคนมัน trade up มาซื้อของมากขึ้น margin ก็ดีขึ้นนะครับ
อืม อืม
ผมว่าโดยรวมมันก็เลยกลายว่าถ้าเรามองในแง่ของอัตราการปรับค่าแรงขั้นต่ำมันอาจจะมี benefit ด้วยเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับว่าขึ้นเร็วหรือขึ้นช้าอย่างที่ดรบอก
อืม อ่า
ขึ้นเร็วก็อาจจะกระทบเร็วหน่อยในแง่ของ
ใช่
cost ในขณะที่รายได้อาจจะค่อยๆมาเพราะฉะนั้นต้องดูดูในแง่ของโมเมนตัมตรงนั้นด้วย
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะวันนี้สำหรับการมาเยือนรายการจับเข่าคุยหุ้นนะคะถ้าใครติดใจดรนะก็อย่าลืมไปดูเศรษฐกิจนอกกราฟกันนะคะอีกรายการหนึ่งผ่านทางช่องทาง
นะครับ
YouTube ของเรานะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่อาทิตย์นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile